สวัสดีแฟนเพจลูกทุ่งเซชันของอาร์อมรเทพนะครับ เนื่องในโอกาสที่เพจลูกทุ่งเซชันของอาร์มเนี่ยจะครบรอบ สอง ปีนะครับ ในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ช่องโต เอ่อเพจนะครับ Facebook โตขึ้นนะครับ แล้วก็ มี แรงมีพลังในการนำเสนอผลงานเพลงลูกทุ่งให้กับแฟนเพจต่อไปนะครับ เพราะว่าอาร์มอนเทพเป็นคนที่ตั้งใจมากๆ แล้วก็คือทำทุกอย่างด้วยความรักจริงๆนะครับ ไม่ได้ มองว่ามันจะเหนื่อยหรือว่าอย่างไรเลยนะครับ ก็ตั้งใจทำงานทำเพจ เพลงลูกทุ่งต่อไป ก็ขอให้อาร์มทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับทำด้วยใจนะครับ เดี๋ยวสักวันนะครับ คือก็จะมีคนมาฟังเพลงลูกทุ่งเยอะมากขึ้น เพราะว่ามันก็เป็นพลังสำคัญเนอะเพลงลูกทุ่งก็เป็นแบบเหมือนศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ แฟนช่องนะครับ แฟนเพจที่ติดตามลูกทุ่งเซชันเนี่ยมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงรวมถึงอาร์มด้วยนะ ก็ขอให้มีพลังนะครับในการทำเพจดีแบบนี้ต่อไป ก็ขอ happy birthday นะครับ ครบรอบ สอง ปีให้กับลูกทุ่งเซชันของอาร์อมรเทพด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ Happy birthday จ้า
ขอให้สุขี Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.